มาสัมภาษณ์น้องกวาง อันงวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่ามามาตามมันเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะเลขออกเจ็ดเจ็ด
แม่นจ้ะ โอ๊ย เสียดายคัก
เนาะแต้มเดียวได้บ่โชคดีเนาะบ่ได้รางวัลใดเลยแม่นบ่สลากกินแบ่งตรวจแล้วแม่นบ่
บ่ บ่ ตรวจแล้ว ซื้อบักคัก เจ็ดหกหกเจ็ด
อืม
บ่ บ่ใกล้เลย
แม่นออกออก
อั่นใกล้อยู่แต้มเดียวหนึ่งเนาะ
เจ็ดเจ็ดนั่นแหล้วเจ็ดหกมันออกเจ็ดเจ็ด
เออเสียดาย
งวดนี้ฝันบ่
ทันได้ฝันอยู่เดะ
บ่
รึบ่ได้นอน รึเอาแต่บักน้อยน้อยหลาย
เอาเขาให้อยู่บ่ยามคืน
ให้ยามกินนม ลูกกินนม สี่ห้าเที่ยพู้นเดะ
อืม
แล้วสิกินสองทุ่ม แล้วสิกินห้าทุ่ม แล้วสิกินตีหนึ่ง แล้วสิกินตีสี่
แม่นเด็กน้อย
เลยบ่ได้นอนบัดทีนี้
เด็กน้อยผู้ชายอั่นเขากินหลาย อีกอย่างหนึ่งเราบ่ทันป้อนข้าวเขาก็กินนมมันบ่อยู่ท้องดอกเดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็ไห้อยู่หั้นล่ะ
เลยเลยบ่ได้นอน
อืมแล้วคิดว่าสิลงทุนตัวใดงวดนี้คือได้ยินแต่ว่าเขาชนท้ายรถ
เออ ส่วนท้ายรถ เลขท้ายเลาอั่น หกสี่ห้า เลขท้ายรถมอเตอร์ไซค์คันนั้น มันออกเลขลาวเดะว่างหั้น แปดหกสี่ห้า ตรงตรงเลย เอาโทรศัพท์นางอยู่ในเรือน
เดี๋ยวเด้อเลขรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
แสดงว่าหลานถูกเลขลาวงวดว่างหั้น
บ่
สี่ตัวเลย บาทละ เขาเจ้าซื้อในเว็บบาทละหมื่นพู้นเดะ
มันมันเป็นหยังก่อนแปดหกสี่ห้า
สี่ ห้า มันออกเลขลาวว่างหั้นตรง อั่น สี่ตัวเลยเดะ
อันนี้เลขมอไซค์
แม่น
มอไซค์คันที่มาชนรถคันนี้
แม่นตาย คนอุดร
เอารถตาย อั่นเจ้าของรถตายบ่ เอ้าคันที่ชนเรานี่แหม
แม่น รถเราจอดไว้ซื่อซื่อนี่ล่ะ
รถ
เขาแล่นมาชน
เอาเราบ่ได้ผิดเดะซั้น
บ่
เราได้
คนเมาบ่
แต่ว่ารถ
เราได้ชดใช้ค่าเสียหายเขาบ่คะ
ประกันเราหั้นแหล้ว
อ๋อ
เอารถเราจอดอยู่จั่งใดเขาเจ้าคือชน
จอดอยู่ซื่อซื่อนี่ล่ะ ซื้อกับข้าวซื่อซื่อเออ
อ๋อเขาขี่มาตำ
อืม
แต่ว่าก็ผิดคือเก่าล่ะรถใหญ่
โอ๊ยเนาะ
<laughs> เราเป็นรถใหญ่เนาะเราก็เลย
อันนี้เลขรถมอไซค์
แม่น
แปดหกสี่ห้า
เพราะว่าสิซื้อเลขรถมอไซค์เขานั่นล่ะ
เอาแล้วรถเรานี่เดะทะเบียนหยัง
ก็ลงท้าย อั่น ท้ายมันน่ะ สองศูนย์ สองศูนย์ห้า ทางหน้ามันน่ะ สองศูนย์สี่ มันมีสองตัวเดะ เลข เลขหัวกับเลขหาง
แม่นมันเป็นรถพ่วงเด้อเด้อ
เออ
เลขสี่ตัวมันเป็นตัวใดน้อ
สามสองศูนย์สี่ เลขหัวมันน่ะ
สามสอง
ศูนย์
ศูนย์สี่
สี่เลขหางมันน่ะ สามสองศูนย์ห้า
รถคันนี้มันมีสองสองทะเบียนเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
สามสอง
เขาเอิ้นตัวแม่กับตัวลูก
ศูนย์ห้าเพิ่นเพิ่นมาชนคู่คู่หน้าหรือคู่หลัง
คือหลังใส่ฐาน
อืม
ใส่ล้อหลังปัง รถเรานี่บ่เป็นหยัง
แม่
รถเรามันเหล็กหมดทั้งคัน
รถเราบ่เป็นแต่ว่าคนที่ขับมอไซค์นี่ตายคอลอแม่ตายคาที่เลยบ่
แม่น รถเก๋งรถกระบะตำก็ตาย มันเป็นเหล็กทั้งคัน
แม
รถมอเตอร์ไซค์มาสิเหลือ
่ อันนี้รถพ่วงเนาะอืม เลขเลขรถพ่วง
ขายค่า อายุอั่นผู้ตายนั่นสามสิบสอง
บ่เอ้ามันก็ตรงกันกับอันนี้
จั่งว่านั่นแหละ
ทะเบียนรถก็สามสองอายุผู้ตายก็สามสอง
แม่น
อืม
ก็สิเล่นนางว่าสิเล่นสามสองนะมันสิบ่อั้นอีกติเด้อเลขนายกเดะสามสอง
อ๋อ บ่บ่อั้นดอก บ่อั้นดอกเพราะอันอั้นหลายงวดแล้วงวดนี้จ้างก็บ่อั้น
<laughs> เลขนายกเดะเขาอั้นฮอด
อ๋อน้องกวางสิซื้อสามสองกับศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่บ่หรือสิซื้อสามสองกับศูนย์ห้า
ซื้อซื้อซื้อสามสองกับเลขทะเบียนรถเขานั่นสี่ห้านั่น
อะละศูนย์สี่ศูนย์ห้าบ่ซื้อบ่
มันคือออกแล้วมันสิออกอีกบ่
เขาเขามาส้นตรงตรงสามสองหรือตรงศูนย์ห้า
ชน
ชนท้ายมันเลยท้ายอั่นท้ายเลขตัวรถคันนี้เลยแต่ตัวหน้ามันบ่ได้ชนดอกมันชนท้าย
ชนท้ายศูนย์
อ๋อ
แม่นเลขศูนย์ห้า
ห้า สามสองศูนย์ห้า
ชนตัวลูกมันน่ะสามสองศูนย์ห้าอืม
ส้นแม่ลูก
อืม
คือรถพ่วงมันสิมี
อันเลข คู่แม่คู่ลูกคือจั่งรถพ่วงเออ
คู่แม่มันสิเป็นสามสองศูนย์สี่คู่ลูกมันสิเป็นสามสองศูนย์ห้ามันมันเป็นส้นคู่ลูกมัน
อันตัวแม่ เออ แม่นชนดากเรา
แต่ว่าน้องกวางก็จะซื้อซื้อคู่ลูกก็คือสามสองกับศูนย์ห้ากับเลขรถ
สามสองศูนย์ห้า
จ้ะ
คนที่มอไซค์โอ้โอ้เข้าใจแล้วอ๋อเพิ่นสิซื้อเดี๋ยวเด้อสิเขียนถือว่าได้เขียนสามสองกับศูนย์ห้ากับสี่ห้ามันบ่อืม
อืม มันสิออกอีกบ่มันออกเลขลาวแล้วเดะ
เอามันก็ออกได้คือเก่าถ้าเลขสามโตวก็สิซื้อหกสี่ห้ากับสองศูนย์ห้าอ๋อประมาณนี้
มันชนมันชนมันมื้อเลขลาวออกติหลานซื้อถูกอยู่เดะ
มันก็บ่แน่ออกแล้วมันก็ออกอีก
มันว่าอิอั่นเจ้าซื้อบ่ยายแม่คือซื้อเลขลาวบ่เป็นซั้นดอกข้อยถูกเลขลาวเด้อว่าซั้น
อืมแล้วเลขสามสองเลขศูนย์ห้าเลขสี่ห้าถ้าเน้นสิเน้นตัวใด
สิเน้นสี่ห้านี่ล่ะ
อ๋อเน้นสี่ห้าเพิ่นตายไหมรถเจ้าของอยู่ดีๆบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเขาเจ้ามาชน
ตาย เว้ยบ่อยู่ดีบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว จอดคราวเดียวหนึ่งลงซื้อน้ำแข็งคราวเดียวซื่อๆปังบักใหญ่
อืม โอ้เราจอดรถไปซื้อน้ำแข็ง
นี่นะถ้าลงไปข้างล่างก่อน
คนเมาบ่มาชน
ก็จั่งเขาเจ้าตรวจกันอยู่อั่นซุมอั่นตำรวจสันพิสูจน์หลักฐานเขากำลังสันพิสูจน์หลักฐานอยู่ว่าเมาบ่
เอาเว้าอยู่เว้านี่เพิ่นตายแต่มื้อใด
มื้อเลขหวยลาวออกหว่างใดหั้นแหมมันมันไว
เอาหวยลาวมัน หวยลาวออกจันทร์พุธศุกร์
หมู่ว่านเลขหวยลาวออกเลยหรือว่างวดวันพุธหรือเปล่า
ที่เท่าใดคะ งวดงวดงวดก่อนหน้าอีกงวดที่มันออก
งวดพุธ
อืม
เออๆๆๆ
อาอายุผู้ตายก็
อืม
เออๆๆ
สามสิบสองมันบ่
เออ
เอ้าคือตรงกันกับเลขรถ
ก็ยังว่านั่นแหละ
ก็ยังว่าอยู่สามสอง
เดี๋ยวออกสามสองแน่แม่ว่าเนาะ
แต่ว่าสามสองก็งามอยู่เด้อ
<laughs> อายุ อาอายุผู้ตายเขียนไปหนุ่นเขียนได้ยังอายุผู้ตายถนัดบ่
อืม
อ้าวสรุปแนวทางของน้องกวางเลขบ่ฝันเด้อพี่น้องรถเพิ่นรถพ่วงสามีเพิ่นขับรถพ่วงรถพ่วงนี่มันจะมีสองทะเบียนทะเบียนคู่หน้ามันจะเป็นสามสองศูนย์สี่คู่หลังลูกมันนี่จะเป็นสามสองศูนย์ห้าจอดรถพ่วงซื้อน้ำแข็งรถมอไซค์แล่นมาส้นท้ายคนขับรถตายทะเบียนรถ มอไซค์แปดหกสี่ห้านะคะ อายุผู้ตายนี่สามสิบสองปีนะคะ ตรงกันกับเลขรถพ่วงคู่หน้าคู่หลังตรงกันหมดแต่ว่าน้องกวางเพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อสามสองกับศูนย์ห้ากับสี่ห้าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นรถมอเตอร์ไซค์คนที่ชนนะคะ
รถป้ายแดงพู้นเดะ มอไซค์เขา ป้ายแดงออกใหม่ใหม่เลย
เอ้ามอ
ฮะ
มอไซค์มันมีป้ายแดงอยู่บ่
ออกใหม่ใหม่ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง
มีป้ายแดงพร้อมอีหลีบ่เห็นแต่รถใหญ่ว่ารถใหญ่
เออ
อ
มีป้ายแดงมอไซค์ก็มี
ืมแปลกอยู่เดะเนาะเอออายุอายุผู้ตายกับเลขรถตรงกันเด้อพี่น้องโอ้ยอายุสามสิบสองรถเพิ่นจอดอยู่ดีๆจั่งใดขับชนเพิ่นจะเมาหรือเปล่าเลขอยู่ในนี้ตรงกันสามสองรอเบิ่งเลขอ่ารถน้องกวางไปเอาทะเบียนรถมาให้เบิ่งเพิ่นบอกว่าทะเบียนรถมันเป็นป้ายแดงทะเบียนรถมอไซค์รถมันเป็นรถหยังคือเป็นทะเบียนป้ายแดง
รถ อั่น เขาเอิ้นรถอิหยัง
รถ
รถรุ่นยี่ห้ออิหยังคือมีป้ายแดงพร้อมค่ะ
เนาะ
เอ้าโทรศัพท์เป็นอิหยัง
แปลกนะ
อืมประกันเคลียร์หมดแล้วแม่นบ่
แม่น ประกันเคลียร์
บ่เกี่ยวกับเราอืมแปลก
ก็สิรอขึ้นศาลคือเก่าถ้าทางเขาเจ้าบ่ยาก
บ่
เขาเจ้าใจดีนำเราก็บ่เป็นหยัง
บ่
ถ้าเขาเจ้ายากเราก็สิได้เสียเงิน
แต่ว่าเราก็ แต่ว่าเราก็อยู่เราก็ว่าผิดเนาะค่ะเราจอดรถไว้ซื่อซื่อแหมเขาขี่
อืม
แม่นบ่เราบ่ผิดอยู่
มาชนเอง
ก็ถึงว่าเราเป็นรถใหญ่ความหมายน่ะ
อืมเขาก็เลยยากจักหน่อย
อืม
แม่น
เอ้า
ถ้า ถ้า ถ้าทางผู้ตายบ่ยากเราก็บ่เป็นหยัง
อันผู้ตายนี่เพิ่นเมาบ่คะหรือเพิ่นจั่งใด
เขาเจ้ากำลังตรวจกันอยู่ว่า
ตรวจอยู่ว่าเลาเมาบ่
ว่าเลาเมา
ผู้ชายแม่นบ่คะนี่
บ่ แม่น
มันเป็นรถหยังนุ่นคือเป็นป้ายเลย
รถพี ซี เอ็กซ์ อุ๊ยรุ่นรุ่นเดียวกันกับไอ้คิวเลย
อ่าให้ เอฟ ซี ดูให้ เอฟ ซี ดูรถไม่ไม่ให้ดูหน้าแม่
นี่เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายทะเบียนรถของรถที่เพิ่นมาตำรถพ่วงเนาะค่ะรถใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ
มอไซค์
เป็นรถมอไซค์เนาะค่ะป้ายทะเบียนสีแดงเนาะค่ะน่าจะเพิ่งออกมาใหม่เนาะค่ะ
อืม
จ้ะ ออกเลขลาวเดะว่างหั้น
เอามาให้เอฟซี
น่า
อื
แต่ว่าผู้ตายตายคาที่เนาะเพิ่นน่าจะเมาอายุสามสิบสองเนาะอายุทันได้หลายพร้อมเดะ
ม แปดหกสี่ห้าทะเบียนมอเตอร์ไซค์
แม่นค่ะ
กล้องบ่โฟกัสน้องนุ่นแตะแตะหน้ากล้องให้แม่นะนุ่นแปดหกสี่ห้าเออมันคือเฮ็ดป้ายแดงจั่งซี้หนิ
เนาะ
เออ จั่งว่าล่ะ มอไซค์ป้ายแดง
อืมแต่ว่ารถหรูหรู
รถอั่น
รู้
คันตัวออกใหม่หั้น ตัว
อ
แม่นอันนั้นล่ะไอ้
นั้นน่ะเออ
ื
คิวก็ซื้อมาอยู่อั่น
ม
คันใหญ่ใหญ่แล่นแรงแรงไวไวน่ะ
อืมๆ
แม่น
นี่ซุมรถคันใหญ่ๆล่ะคันชนแล้วก็บ่ค่อยนี่เนาะ
ก็มาสิเหลือเนาะ
คันแม่ขี่มื้อนั้น
อืม
มื้อไปเรือนน้าจอยมื้อนั้นไปหาน้าจอย
จ้ะๆ อ้าวสรุปว่า เน้นเลขรถมอไซค์แม่นบ่เอาเพื่อมันออกอายุผู้ตายกับเลขรถพ่วงนี่เด้คือตรงกัน
ซื้อไว้นำ
ยัง
อ๋อเพิ่นสิ
ผัว
มาสามสองเนาะ
สิซื้อสามคู่แม่นบ่
แฟนแฟนเขาซื้อไว้ มีแต่แฟนซื้อล่ะ เลาซื้อไว้แล้วเดะ
อ๋อ
ซื้อตัวใด
เลาซื้อ อั่น ทะเบียนรถนี่กับ อั่น สามสองล่ะ
อืมทะเบียน
อืมแล้วซื้อสี่ห้ากับสามสอง
แม่น
บางงวดกวางบ่ถือกับพ่อบ้านถูกเนาะ
แม่น
อืมเอาสรุปว่า
ส่วนมากสิเป็นเลาซื้อล่ะ เพราะบ่ค่อยซื้อดอก
สรุปว่าพ่อบ้านเพิ่นซื้อไว้สี่ห้ากับสามสองนะคะ
แม่นส่วนมากสิเป็นพ่อบ้านซื้อล่ะ
นะคะ เลขรถใหญ่เลขรถมอไซค์นะคะ
ก็บ่ค่อยซื้อดอก ถ้าบ่ฝันได้อีหลีบ่ซื้อดอก
ตรงกันคืออายุอายุผู้ตายนี่สามสิบสองปีนะคะ
สามสิบสองปี
มันก็ตรงกับรถพ่วง รถพ่วงคู่หน้ามันจะสามสองข้างหน้าจากสามสองหมดเลยนะคะ นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เลขว่าได้ฝันเด้อขอบคุณน้องกวางหลายๆที่แบ่งปันนะคะ วันนี้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องกวางนะคะ เมื่อยว่าล่วงเลี้ยงลูก
ก็จักหน่อยอยู่
<laughs> บ่ค่อยได้นอนเนาะ
ลูกผู้แรกกันมาค่ะ
แม่น
กลางกลางคืนเขาบ่ค่อยนอน
แม่น เขาสินอนยามมื้อวัน
เป็น
จ้ะ
ยามมื้อวันนี่นอนดีกว่ายามคืนนี่ก็สิแอ่วกินนมสองชั่วโมงสามชั่วโมงเทื่อหนึ่ง
เรื่อง
อืม
สองชั่วโมงสามชั่วโมงเทื่อหนึ่ง
จะไปอุ้มบ่อยๆเด้ออุ้มติดมือแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกเด้อ
แม่จักเดือนแล้วคะ
ของแต่ได้ยี่สิบหกมื้อนี้ล่ะ
โอ้เพิ่งคลอดมา
ออกพร้อมกันกับ อั่น
เพิ่นออกมื้อเลข
เมียบักเก๋งแหม เก๋งอั่นลูกยายล้วนนั่นแหม
เพิ่น
โอ้
ไอ้สาวโอ อั่น บ้านเรา
เพิ่นคลอดมื้อ
รู้จักอยู่ค่ะ
อืม
คลอดมื้อวันที่หนึ่งบ่แม่นบ่
ออกออกสิบหก
หรือออกวันที่สิบหก
อั่นอั่นสาวโอน่ะออกวันที่สิบห้า ก็ออกวันที่สิบหกในมื้อเลขออกนั่นล่ะ
อื
มื้อเลขออกหกสี่นั่นล่ะ
ม อืมๆ
อันที่ไปบอก อั่น หน้าเวทีไว้หกสี่แล้วก็ไปซื้อ เทิงซื้อเทิงสะลึมสะลือซื้อเลขหกสี่นั่น หมู่ก็ถามว่าซื้อ
บัดนี้น้ำบัดนี้น้ำหนักลูกมันก็ตรงบ่แม่นติ
แม่น ถ้าแม่น อั่น มือติงได้ขาติงได้เพิ่นก็แม่นซื้อเลขอีก ไว้ซื้ออยู่มันตรงกันห่างห่างหกสี่สี่หกนั่นแหม
อืม
หมู่ก็ อั่น อีนุ้ยมันก็เลยถามอยู่เดะว่า อั่น ซื้อส่ำนี้ติว่าซั้น มือนี่ติงก็บ่ได้
จ้ะ
ชาไปหมดทั้งขาทั้งมือ
เราไปผ่าออกเนาะน้ำน้ำหนักลูกเขาได้ก็คือตอนนั้นไหมสาม
สาม สามห้าหกเจ็ด สามห้าเจ็ดหก
อืมสามห้าเจ็ดหก
ซื้อเลขเจ็ดหกหกเจ็ด
บ่ไอ้ที่ว่าเธอซื้อที่ว่าเธอซื้อหกสี่มันมันคลอดเวลาสิบเอ็ดนาฬิกา
โอ๊ยซื้อตัวเดียว แม่น สี่สิบหกนาที
เออหั่นล่ะที่ว่าเธออยากเพิ่มอีกเพิ่มบ่ได้เพราะว่าเราไปผ่ามา <laughs> ผ่าคลอดกับผ่าคลอดมื้อเลขออกเนาะ
เออ <laughs> ไปว่าติงก็บ่ได้โทรศัพท์ก็จักอยู่ไสแหม เออ อยู่ อั่นโทรศัพท์บัดเอาไว้นำแฟนเจ้าของบัดอยู่ในห้องผ่าคลอดออกมา
ลูกให้โชค อ่าอ้าวให้เอฟซีโชคดีกับแนวทางของน้องกวางนะคะ
ขอบคุณค่ะ